สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีๆ นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางชีวิตในครึ่งปีหลังของปี 2568 สำหรับชาวราศีพฤษภกันค่ะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงธันวาคม ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันทีละส่วนอย่างละเอียด พร้อมกับการให้กำลังใจ และชวนคุณผู้ฟังมาสำรวจตัวเองด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในแต่ละเรื่องราว อยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดวงดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ภาพรวมของดวงชะตาครึ่งปีหลัง มิถุนายนถึงธันวาคม 2568 ของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงชะตาของคุณจะเข้าสู่ช่วงเวลาของเก็บเกี่ยวผลผลิตและความมั่นคงค่ะ หลังจากที่ได้เพาะปลูกและอดทนรอคอยมานาน ช่วงนี้คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามของคุณอย่างเป็นรูปธรรม อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้ความอดทนอยู่บ้าง แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าความมุ่งมั่นของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิตของคุณ ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ขอให้คุณยังคงรักษาความตั้งใจ และเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนะคะ 1. ความรักและความสัมพันธ์ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหัวใจกันเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ เรื่องความรักนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน และมีผลต่อจิตใจเรามากๆเลยใช่ไหมคะ จะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสด มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้เจอคนที่ใช่ ในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกันยายนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการเดินทาง การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือการพบปะผู้คนใหม่ๆ ที่มีความสนใจคล้ายกัน คนคนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คุณเคยคาดหวังไว้ แต่จะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณในแบบที่คุณต้องการ ลองเปิดใจให้กว้าง และให้โอกาสตัวเองได้รู้จักกับผู้คนหลากหลายนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคนคุยอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์จะมีความชัดเจนมากขึ้น มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่จริงจังค่ะ 2. การงานและอาชีพ เรื่องงานก็เป็นอีกส่วนสำคัญในชีวิตของเราใช่ไหมคะ มาดูกันว่าชาวราศีพฤษภจะเจออะไรบ้างในครึ่งปีหลังนี้ ควรเปลี่ยนงานดีไหม ชาวราศีพฤษภที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนสิงหาคมและพฤศจิกายน ที่จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาให้คุณได้พิจารณา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจนำไปสู่ตำแหน่งที่มั่นคงขึ้น รายได้ที่ดีขึ้น หรือบทบาทหน้าที่ที่ตรงกับความสามารถของคุณมากขึ้น แต่ก่อนตัดสินใจ อย่าลืม ประเมินความพร้อมของตัวเอง และศึกษาข้อมูลบริษัทใหม่ให้ละเอียดนะคะ การเปลี่ยนงานอย่างรอบคอบจะนำมาสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งไหม สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังคงทำงานที่เดิม มีโอกาสสูงมากที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น ในช่วงเดือนกันยายนและธันวาคมค่ะ ความอดทนและความพยายามของคุณจะเริ่มเห็นผล ผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถและความรับผิดชอบของคุณ ขอให้คุณยังคงรักษามาตรฐานการทำงานที่ดี และแสดงออกถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนะคะ อาชีพไหนเหมาะกับดวง ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ การเงิน การเกษตร หรืออสังหาริมทรัพย์ จะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ รวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ การวางแผนที่ดี และความอดทน เช่น นักบัญชี นักลงทุน เกษตรกร หรือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพราะคุณมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้เป็นรูปธรรม ลองสำรวจความชอบและความถนัดของคุณดูนะคะ ว่ามีส่วนไหนที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางนี้ได้บ้าง 3. การเงินและโชคลาภ เรื่องเงินเงินทองเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจใช่ไหมคะ มาดูกันว่าดวงการเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง
ดวงจะมีโชคเรื่องเงินเมื่อไหร่ ชาวราศีพฤษภคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เดือนกรกฎาคมและตุลาคม จะเป็นช่วงที่การเงินของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนแบบไม่คาดฝัน หรือได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนที่คุณเคยทำไว้ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ จากการเสี่ยงโชค หรือได้รับมรดกตกทอดค่ะ แต่ถึงจะมีโชคดีเข้ามา ก็อย่าลืมวางแผนการเงินให้รอบคอบ และไม่ประมาทนะคะ ลงทุนแล้วจะรุ่งหรือร่วงสำหรับการลงทุน ชาวราศีพฤษภควรเน้นการลงทุนในระยะยาวที่มีความมั่นคงและปลอดภัยค่ะ เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หรือกองทุนรวมที่มีนโยบายเน้นความเสี่ยงต่ำ การลงทุนในตลาดหุ้นที่มีความผันผวนสูง ควรระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงเดือนสิงหาคม เพราะอาจมีความผันผวนที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ก่อนการลงทุนทุกครั้ง ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ การตัดสินใจอย่างรอบคอบ จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวค่ะ เสี่ยงโชคได้ไหมช่วงนี้ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แต่ไม่ควรทุ่มเงินมากเกินไป เพราะโชคลาภที่ได้จะอยู่ในระดับที่พอประมาณ หากคุณมีความรู้สึกที่ดี หรือมีตัวเลขที่ถูกโฉลก ลองเสี่ยงดูได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าให้การเสี่ยงโชคมาบั่นทอนวินัยทางการเงินของคุณนะคะ 4. สุขภาพ สุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของทุกสิ่งใช่ไหมคะ มาดูกันว่าชาวราศีพฤษภควรระวังเรื่องอะไรบ้าง ช่วงนี้ควรระวังเรื่องอะไรเกี่ยวกับร่างกาย ชาวราศีพฤษภคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คุณควรระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบกระดูก ข้อต่อ และระบบขับถ่ายเป็นพิเศษค่ะ อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือท้องผูกได้ง่าย ควรดูแลเรื่องอาหารการกินให้ถูกสุขลักษณะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ ความเครียดจากการทำงานอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้เช่นกัน ลองหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายบ้างนะคะ มีแกนเจ็บป่วยหรือไม่ โดยภาพรวมแล้ว ดวงสุขภาพของคุณจะค่อนข้างแข็งแรงค่ะ แต่ก็ไม่ควรประมาท มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเล็กน้อยจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หากรู้สึกไม่สบาย ควรรีบปรึกษาแพทย์และดูแลตัวเองให้ดีนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้นค่ะ 5. ครอบครัวและลูกหลาน ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเราใช่ไหมคะ บุตรหลานจะเป็นอย่างไรในอนาคต สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีบุตรหลาน ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ บุตรหลานของคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรับผิดชอบ และความมีระเบียบวินัยค่ะ พวกเขาจะมีความตั้งใจในการเรียนรู้ และทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยม นี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสอนเรื่องการวางแผน และการบริหารจัดการเวลาให้พวกเขา อนาคตของพวกเขาจะสดใส และเต็มไปด้วยโอกาสที่ดี หากได้รับการส่งเสริมอย่างถูกทางค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นไหม ความสัมพันธ์ในครอบครัวของชาวราศีพฤษภจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสารและความเข้าใจกันมากขึ้น หากมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดกันมาก่อน ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีที่จะปรับความเข้าใจและให้อภัยกัน ลองใช้เวลาคุณภาพกับคนในครอบครัวมากขึ้น เช่น การรับประทานอาหารร่วมกัน หรือการทำกิจกรรมอย่างว่างด้วยกัน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ 6. การเรียนและสอบแข่งขัน สำหรับน้องๆ หรือใครที่กำลังเตรียมตัวสอบแข่งขัน มาดูกันว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง จะสอบผ่านไหม ชาวราศีพฤษภที่กำลังเตรียมตัวสอบแข่งขัน ช่วงครึ่งปีหลังนี้ มีเกณฑ์ที่จะสอบผ่านสูงมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีความตั้งใจและเตรียมตัวมาอย่างดี ความพยายามของคุณจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ขอให้คุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง และทุ่มเทให้เต็มที่นะคะ เดือนกันยายนและธันวาคม จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงด้านการเรียนโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ สาขาที่เลือกเหมาะกับเราหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังลังเลในสาขาที่เลือกเรียน หรือกำลังมองหาสาขาใหม่ๆ ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทบทวนตัวเองและหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สาขาที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การบริหารจัดการ หรือการออกแบบ จะเหมาะกับชาวราศีพฤษภเป็นพิเศษ ลองปรึกษาผู้รู้ หรือทดลองทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อค้นหาสิ่งที่คุณชอบและถนัดจริง ๆ นะคะ การเลือกสาขาที่ใช่จะทำให้คุณมีความสุขกับการเรียนรู้ และประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ
7. การย้ายบ้านหรือย้ายประเทศ เหมาะจะย้ายบ้านย้ายประเทศหรือไม่ ชาวราศีพฤษภที่กำลังวางแผนย้ายถิ่นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายบ้านหรือย้ายประเทศ ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนมิถุนายน สิงหาคม และพฤศจิกายน การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ และโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น การย้ายถิ่นฐานในช่วงนี้จะราบรื่นและเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ เดินทางช่วงนี้ดีไหม มีสิ่งใดควรระวัง การเดินทางช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อนหรือเพื่อธุรกิจ จะนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ และการเรียนรู้ แต่สิ่งที่ควรระวังคือ เรื่องของสุขภาพและการเจ็บป่วยเล็กน้อยจากการเดินทาง ควรเตรียมยาสามัญประจำบ้านติดตัวไว้เสมอ และระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้จากการเดินทางไกลนะคะ การเตรียมพร้อมที่ดีจะช่วยให้การเดินทางของคุณราบรื่นค่ะ 8. ฤกษ์นามมงคล มาดูฤกษ์ยามดีๆสำหรับชาวราศีพฤษภกันนะคะ วันดีสำหรับงานแต่ง ย้ายบ้าน ขึ้นบ้านใหม่เป็นต้นสำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังมองหาวันดีๆสำหรับงานมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน การย้ายบ้าน การขึ้นบ้านใหม่ หรือการจัดพิธีสำคัญ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในครึ่งปีหลังนี้คือ เดือนกรกฎาคม กันยายน และธันวาคมค่ะ โดยเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์จะเป็นวันที่มีพลังงานดีเป็นพิเศษ ลองเลือกวันและเวลาที่เหมาะสมกับคุณและครอบครัวนะคะ เวลาไหนดีสำหรับการเปิดกิจการ หากคุณมี plan จะเปิดกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ช่วงเวลาที่เหมาะสม คือช่วงเช้าของวันพุธหรือวันศุกร์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ในช่วงเดือนกันยายนและพฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่ดวงด้านธุรกิจของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ การเริ่มต้นกิจการในช่วงนี้จะส่งผลให้ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ รักษายามมงคล มาดูฤกษ์ยามดีๆสำหรับชาวราศีพฤษภกันนะคะ วันดีสำหรับงานแต่ง ย้ายบ้าน ขึ้นบ้านใหม่เป็นต้นสำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังมองหาวันดีๆสำหรับงานมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน การย้ายบ้าน การขึ้นบ้านใหม่ หรือการจัดพิธีสำคัญ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในครึ่งปีหลังนี้คือ เดือนกรกฎาคม
กันยายน และธันวาคมค่ะ โดยเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์จะเป็นวันที่มีพลังงานดีเป็นพิเศษ ลองเลือกวันและเวลาที่เหมาะสมกับคุณและครอบครัวนะคะ เวลาไหนดีสำหรับการเปิดกิจการ หากคุณมี plan จะเปิดกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือช่วงเช้าของวันพุธหรือวันศุกร์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ในช่วงเดือนกันยายนและพฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่ดวงด้านธุรกิจของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ การเริ่มต้นกิจการในช่วงนี้จะส่งผลให้ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จค่ะ 9. กรรมเก่า ชาติภพ เสริมดวง มาถึงส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงเรื่องของการเสริมดวงและเรื่องของกรรมกันนะคะ มีเจ้ากรรมนายเวรมาหรือไม่ ชาวราศีพฤษภคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้โดยรวมแล้ว คุณจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมาทวงคืนเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไม่ควรประมาท หากเคยติดค้างใครไว้ในอดีต หรือเคยทำผิดพลาดกับใครโดยไม่ตั้งใจ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลับมาสะสางเรื่องราวเหล่านั้นได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของการเรียนรู้และให้อภัยกันมากกว่าการทวงคืนที่รุนแรงค่ะ การทำบุญและการขออโหสิกรรมอยู่เสมอ จะช่วยให้จิตใจสงบและเบาบางลงได้มากค่ะ เสริมดวงด้วยวิธีไหนดี เช่น ทำบุญ สวดมนต์ หรือวัตถุมงคล สำหรับการเสริมดวงเพื่อให้ชีวิตของคุณราบรื่น และมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีพฤษภควรเน้นการทำบุญด้วยการให้ทาน และการทำบุญเกี่ยวกับที่ดินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคที่ดินสร้างวัด การบริจาคเงินซื้อที่ดินให้สาธารณประโยชน์ หรือการช่วยสร้างสาธารณอุปโภคต่างๆ จะช่วยเสริมบุญบารมี และเปิดทางให้ชีวิตของคุณดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้การสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจสงบ มีสติ และเสริมสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณค่ะ บทสวดที่แนะนำคือ บทเมตตาพรหมวิหาร หรือบทสวดมนต์บูชาพระพิฆเนศเพื่อเสริมสิริมงคลและขจัดอุปสรรค ในส่วนของวัตถุมงคล หากคุณต้องการเสริมดวงเฉพาะทาง ลองพกพาหินนำโชคสีเขียว หรือสีน้ำตาล เช่น หยก มรกต หรือแจสเปอร์ จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ความมั่นคง และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ หรือจะเลือกเครื่องรางที่ช่วยเสริมในเรื่องของความรัก เช่น หินโรสควอตซ์เพื่อดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ
หวังว่าการทำนายดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีพฤษภนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจ ให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดวงชะตาเป็นเพียงแนวทาง แต่การกระทำของเราต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคต ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตั้งใจทำความดี และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะผ่านทุกอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของช่องดวงดีๆ นะคะ สวัสดีค่ะ